หลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่กับความโด่งดังระดับอินเตอร์
อืม
รายการเราไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
ยังไง
ใน YouTube ตอนนี้มีให้กดดูซับภาษาอังกฤษแล้ว
ว้าว
แฟนคลับรายการเราเนี่ยมีทั่วโลกเลยครับหลวงพี่
ทำลายกำแพงด้านภาษา
We would like to welcome you to the Dhamma Entertainment Show called Monks Help Me หลวงพี่ช่วยด้วย
ครับผมนี่ ต่อไปขอเชิญหลวงพี่สมปองทักทายภาษาอินเดียนิดนึงครับ
พอแล้วโยนอะไรมาเนี่ย
ครับผม ภาษาจีนสักนิดได้ไหม
อีโถเหรอโถไปโถไปโถไปโถถ่ายว่าโอ้โห
ท่านได้จริงเหรอ
ผมมั่วครับ
ครับผม อันนี้หยอกเล่นครับ
และคำถามจากนักข่าวระดับโลก
สวัสดีครับและกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ เมื่อยุงลายไปกัดคนนี่ แล้วก็ทำให้เป็นไข้เลือดออก แล้วก็เสียชีวิตนะครับ เราจะโทษยุงดีไหม นี่คือคำถามโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ
นี่เขาอยู่สนามพีระเซอร์กิตไหม
ตอนใหม่รับวันอาทิตย์ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมหลวงพี่ช่วยด้วยกลับมาแล้วครับ รายการที่จะตอบคำถามทุกคำถามในแบบธรรมะอารมณ์ดีนะครับ แล้ววันนี้ครับหลวงพี่อยู่กับเราแล้วครับนมัสการหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์นะครับ
เจริญ
หลวงพี่ครับ รายการเราไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
ยังไง
ใน YouTube ตอนนี้มีให้กดดูซับภาษาอังกฤษแล้ว
โอ้
แฟนคลับรายการเราเนี่ยมีทั่วโลกเลยครับ หลวงพี่
โอ้
เลยอยากจะให้หลวงพี่ณพันธ์ครับเอ่อทักทายเอ่อคนที่ดูรายการเราภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งครับหลวงพี่ครับ
ฮะ ทำไมต้องข้ามอาตมาไปอ่ะดูถูกกันนะเนี่ย
เอ้า เดี๋ยว หลวงพี่
Did it at chair Did it at temple
เดี๋ยวไล่ทีละรูปนะ
เอาอาจารย์นภันธ์ดีแล้ว
ครับผมณพันธ์อาจารย์ณพันธ์ก่อนครับ
นิมนต์อาจารย์นภันธ์ ยาวๆยาวๆครับ
Okay, so we would like to welcome you to the Dhamma Entertainment Show called Monks Help Me หลวงพี่ช่วยด้วย So you can learn about Buddhism, Buddhist culture, and also Thai language. You can learn from English or Thai subtitle. It depends on your language, or you cannot hear our thought. You can watch the subtitle, Thai subtitle.
ครับผมนี่ขอบคุณ
โอ้
ครับ แล้วแฟนคลับเราทั่วโลกเลยครับ ต่อไปขอเชิญหลวงพี่สมปองทักทายภาษาอินเดียนิดนึงครับ
ฮะ
ครับ
พอแล้วโยนอะไรมาเนี่ย
ครับผม หลวงหลวงพี่สมพงษ์ภาษาจีนสักนิดได้ไหมครับ
ภาษาจีนเนี่ย
นี่ห่าว
你好，这个姐姐，也是哦，我叫呀，龙会就多个，基本地呀，也做多，一走走，走ไป走ไป走ไป走ถ่ายว่าโอ้โห
ท่านได้จริงเหรอ
ผมมั่วครับ
ครับ ม อันนี้หยอกเล่นครับ แต่แฟนคลับเราตอนนี้
โอ
อ๋อ
ไม่ใช่แค่คนไทย้แล้ว
ต่างประเทศจริงๆด้วย
ใช่
ครับมีซับไตเติลให้ใน YouTube เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม
โอ้โห หวังว่าจะเป็นในหลายภาษาต่อไปนะโอ้ย
ใช่ครับ
มีทั้ง
ขอบคุณ
ใช่ครับ
อังกฤษและ Thai เนาะเพราะว่า
มากๆ
ครับ
สำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินครับอาจารย์เขาก็อยากรู้เนื้อหาอันนี้เวลาอ่านปากเนี่ยโดยเฉพาะตอนนี้เรามีหน้ากากก็จะลำบาก
ครับ ใช่ครับ ใช่ใส่แมสครับผม
อันก็สามารถอ่านซับไตเติลได้ก็ต้องขออนุโมทนาทางทีมงานจิตอาสาที่เข้ามาร่วมงานผ่าน
ครับ
IBHAP Foundation
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
ผม
โมทนาทาง Workpoint ที่ทำรายการธรรมะ Entertainment ดีๆอย่างนี้
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดเลย
เข้าสู่คำถามกันเลยครับหลวงพี่
เจริญพร
คนแรกครับ คุณลุงตลกที่แบบว่านี่เพิ่งแข่งโจ๊กแต่โจ๊กด้วย
อืม
เสียงดีด้วย
เข้ารอบหรือตกรอบ
เข้าครับ เข้าครับ
เฮ้ยเข้าด้วย
ใช่ครับ ขอเชิญลุงยาวลูกหยีครับ เชิญครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ และกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นอดีตบรรณาธิการข่าวนี้คำถามพระอาจารย์ให้ถามผมมาบอกว่าเมื่อยุงลายไปกัดคนนี่ แล้วก็ทำให้เป็นไข้เลือดออกแล้วก็เสียชีวิตนะครับ เราจะโทษยุงดีไหม นี่คือคำถามโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ พระอาจารย์คิดยังไงล่ะครับ ในเมื่อยุงลายนี่ไปกัดคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ยังไงสุดแท้แต่เมื่อไปกัดคนแล้วนี่ คนนั้นเป็นไข้เลือดออก รักษาไม่หายแล้วก็เสียชีวิตลงในที่สุด ยุงจะมีความผิดไหม อาจารย์ครับ ขอฟันธงนะครับ
นี่เขาอยู่สนามพีระเซอร์กิตมา ครับหลวงพี่ครับ
นั่นไงว่าแล้ว
ถ้ายุงลาย
เนี่ยเล่นก่อนอีกแล้วอ่ะ
ครับ
ตั้งใจว่าจะเล่นอยู่เนี่ย
ครับผม
เอายังไงเอาก่อนเอาก่อน
ยุงบาปไหมครับหลวงพี่
ยุงมีความผิดไหมบาปไหม
หลวงพี่ช่วยชี้แจงด้วยครับผม
กราบสำหรับยุงลายตัวนี้นะครับ มันต้องมา
ครับผม
มันต้องมามันแบบไฟบังคับเลย
ครับ
เรื่องประเด็นบุญบาปเนี่ยที่อาตมาชอบแปลให้ฟังง่ายๆว่าไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นบาปแน่นอนเมื่อยุงมากัดแต่เราไม่สบายกายแน่ๆ
ครับ เราตายอะหลวงพี่
แถมโอ้เลือดออกอีก
รักษาไข้เลือดออก
ครับ
ตายด้วย
ครับ
บาปหนักนะเนี่ยบาปหนักนะเนี่ย
ครับ
ยุงนะ
ยุงเนี่ยต้องตกนรกกระทะทองแดง
ใช่ครับ
จริงๆบาปไหมครับยุงก็เป็นสัตว์เดรัจฉานที่คุณน้อยประโยชน์น้อยตัวเล็กด้วยแต่พลิกกลับคราวเนี้ย
คือเขามาทำอะไรเรา
มากัดคน
ครับ เขาเป็นพาหะ
ไม่บาปหรอกมันเป็นวิธีของยุงเขาเขาก็หากินตามภาษาเขา
เฮ้ยพูดงี้พูดงี้ยุงก็ลุมกัดแย่สิ
เออเอาเราก็ต้องป้องกันตัวเองเพราะมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐมีสติปัญญามีวิธีการป้องกันเขาป้องกันทุกอย่าง
โอ้โห
เออ
เขาได้แต่เขามากัดนี่คือเป็นวิธีทำมาหากินของเขาและสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์ที่ต่ำอยู่แล้วไงเป็นสัตว์ที่เขาดำรงชีวิตด้วยสัญชาตญาณบ้างด้วยวิถีบุญบาปที่เขาทำมา
เออ ครับ อืม
ครับ
เพราะอย่าลืมนะว่าสัตว์เดรัจฉานเป็นหนึ่งในอบายสี่นะ
อืม อืม
ครับ
อ่าก็อย่างที่บอกผีนรกเปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉานก็คือโลกที่ต่ำใจเขาถ้าเกิดเขาคิดนะคงอยากแค่กินเลือดแต่เชื้อโรคเขาไม่รู้ไงเขายังไม่ตรวจไง
ครับ อ๋อ อืม
เขาไม่มีวิธีการตรวจไม่มีโรงพยาบาลไง
อ๋อเขาไม่รู้ตัวเขาเป็นหรือเปล่า
ไม่รู้ตัวเป็นหรือเปล่าไงเขาไม่ได้ใส่แมสไง
ครับครับผม
ไม่ไม่ต้องลงจากรถด้วยตอนตรวจแหย่จมูกแหย่ปากแล้วว่าสองวันเท่านั้นเองผลออกมาเลยไม่พบเชื้อครับ
ครับ ครับผม
อันนั้นโควิดนะ เพราะว่าไม่น่าบาปเนื่องจากว่าเพราะยุงเขาดำรงชีวิตของตามภาษาของสัตว์เดรัจฉานของเขา
ฟันตรงเลยครับเขาบอกให้ฟันตรงบาปหรือไม่บาปฟันตรงเลยครับ
ไม่บาปฮะ
ครับจีจัดแล้วว่าไม่บาปครับสบายใจครับ
แต่ถ้าบางตัวมันเจตนาจะกัดเราจริงครับหลวงพี่อย่างเงี้ยแบบว่า
เออ
บางตัวผมเห็นไม่มีปีกครับมันจะพัดแทะแทะมากัดผมจนได้ไง บาปไหมครับ
ไม่มันมันเจตนากัดอยู่แล้วแต่ว่า
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เจตนาทำให้ตายไงฮอน
ครับ ครับผม ครับผมคำถามต่อไปครับพี่เต๋า เอ เอฟ ครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมเต๋าเองครับผมนมัสการนะครับหลวงพี่สบายดีนะครับ ผมมีคำถามมาถามครับว่า ผมเลี้ยงแมวอยู่ครับ แล้วผมเนี่ยอยากจะเอาแมวไปทำหมัน อย่างนี้เรียกว่าเป็นการฝืนหรือว่าบังคับจิตใจแมวหรือเปล่าครับ แล้วผมจะบาปไหมครับ
ครับหลวงพี่เลี้ยงแมวครับแล้วจะพาแมวไปทำหมันครับอย่างเงี้ยเราเราไม่รู้ว่าแมวต้องการหรือเปล่างี้เราไปฝืนใจแมวเราบาปไหมครับผม
อืม
หรือแมวเขาอยากมีของเขาอยู่อะไรเงี้ยอย่างนี้ผมบาปไหมครับ
เนี่ย ทำไมก็ชอบถามฝ่ายสบายดีไหมเนี่ยเคยเจอกันคุณเต๋าเนี่ย
เอาคุณเต๋า
ก่อนที่เขาจะไปทำหมันเนี่ย
ครับ
ทำมันแมว
ทำหมันแมวเนี่ยนะ
แมวอะ
ผมว่าบางทีก็คิดดีๆนะเคย
อ่ะนี่มันตอบก่อนนะ
ไอเคยมีลูกศิษย์เราทีมงานเราเคยไปบวชที่วัดชมประทาน
ครับ
แล้วบังเอิญ ไม่รู้ว่าเขาทะลึ่งเองหรือเขาบังเอิญเห็น
อืม
แมวจะผสมพันธุ์กันตัวผู้ก็อ้อนตัวเมีย
อ่า เออ
อ้อนไปอ้อนมาตัวเมียไม่ยอมอ่ะสิ่งที่เขาเห็นเขาตกใจนะเพราะว่าเพราะพอแมวตัวตัวเมียวิ่งหนี
อ่า ครับ
ตัวผู้มันแบบชักดิ้นชักงอมันเหมือนว่า
อ๋อ
มันเหมือนแบบน้อยอกน้อยใจอ่ะจนเขาพูดง่ายคือทั้งสงสารทั้งไม่ทั้งสงสารทั้งขำแมวตัวนั้นน่ะคือภาพที่เห็นมันทั้งสงสารที่มันไม่ไม่ได้ผสมพันธุ์ตามธรรมชาติเพราะงั้นเด็กไม่ได้ของเล่นน่ะถือว่าต้องต้องต้องคิดตระหนักดีๆผมว่ามันน่าน่าจะบาปเป็นการฝืนธรรมชาติเขาฝืนธรรมชาติของเขาเกินไปนะ
เออ ตกลงบาปไม่บาป อ่า ครับ
อันนี้ว่าจริงๆตอบยากเหมือนกันนะครับมันก็มันก็จะเป็นประเด็นที่เหมือนกับเอ่อเราคิดอย่างไรหมายถึงว่าด้านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนี้โลกไปถึงเรื่องของ
โอ้
animal rights จะเป็นสิทธิ์ของสัตว์
โอ้โห
เช่นการที่เราทำหมันแม้เรามีเจตนาดีอยากให้มันไม่มีลูกหลานยัวเยี้ยแล้วก็เราลำบากอะไรเงี้ยแต่ว่าด้านหนึ่ง
ครับ ฮะ
มันพูดไม่ได้มันสื่อสารไม่ได้ว่ามันอยากให้ทำหรือไม่อยากให้ทำฉะนั้นถ้า
เออ
ถ้ามองในแง่นี้ก็จะมีความลำบากในการพูดมากแต่ถ้ามองในแง่ของว่าเราทำเพื่อประโยชน์ของตัวมันนั่นแหละแล้วก็เพื่อประโยชน์ของคนที่อยู่ในบ้านด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันออกมาเยอะดูแลไม่ได้เดี๋ยวจะพลอยเดือดร้อนไปถึงวัดถ้ามองว่าในมุมนี้ทำก็ถือว่าอาจจะมีความที่ขัดกับสิ่งที่มันควรจะเป็นไปตามธรรมชาตินิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าเราสร้างกลไกที่จะช่วยสร้างความสบายความสุขให้กับคนส่วนรวมรวมไปถึงวัดด้วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็มาปล่อยวัดอีก
อืม ครับ ผมว่าไม่บาปหรอกฮะทำได้คุณเต๋าเจริญพร
ครับผม ครับคำถามต่อไปครับหลวงพี่ครับจากพี่ตุ๊กกี้ครับผม
ฮะ อืม
พี่ตุ๊กมีคำถามเยอะนะพี่ตุ๊กกี้
อืม
ขอเชิญพี่ตุ๊กกี้ครับ
เดี๋ยว
นมัสการค่ะหลวงพี่ขาคือหนูมีปัญหาในใจคาใจมาก มันอาจจะดูแบบว่า แต่ก็อยากถามนะคะ คือน้องวัวหรือหมาหนูเนี่ยเขาตดใส่หนูค่ะ แล้วหนูก็เกิดเกิดความเหม็นไง ถ้าหนูอ่ะตดกลับไปหาเขาหนูหนูบาปไหมอะหนูบาปไหมคะ
เหมือนเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะพี่ตุ๊กกี้นะครับผมน้องหมาตดใส่เราแล้วโอ้โห
เออ
เออ
อยากจะทำกลับอยากจะตดใส่คืนบ้างงี้ทำไงครับหลวงพี่บาปไหมครับ
คุณไม่เคยดูหนังคุณไม่เคยดูหนังนี้เหรอ
เรื่องอะไรครับ
หมาตดอย่าตดตอบ
หมากัดหรือเปล่าหลวงพี่
ผีกัดกัดตอบ
ผีกัดผีกัด
อ๋อ
โอ้ยสมัยโดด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 อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อผีจีนครับผม
ครับ
บาปไหมครับอาจารย์สมพงษ์
ไม่ว่าหรอกครับเป็นการหยอกกันของเพื่อน
อ๋อหยอกกัน
เวลาเราเลี้ยงหมาเราเลี้ยงเป็นเพื่อนนะบางคนเลี้ยงเป็นลูกเลยนะหยอกหยอกกันไง
เฮ้ย
ครับ
เอาง่ายคือถ้าเกิดพูดได้เลยคือเอ้าคุณตดมาผมก็ตดใส่
อ๋อ
ดีนะ ขอแค่ตดนะขออภัยนะถ้าเกิดหมาอึมาเนี่ยคุณจะอึใส่หมาต่อนะ
โอ้หมาขี้จะขี้ใส่หมา
ครับผมความหมายคือเป็นการหยอกกันของอารมณ์ของสัตว์เลี้ยงอะไรนะ
โอ้
ครับผม
มันอยู่ที่จิตใจของน้องหมาตัวนั้นด้วยว่า
ครับ
เขารู้สึกยังไง
ครับผม
โอ้ไม่ใช่ครับผมกำลังจะพูดเลย
เอาผม
เฮ้ยผมขออนุญาตนิมนต์อาจารย์นภันธ์ก่อนยังไงครับ
ไม่แล้วครับ ไม่แล้วครับคือคือในชีวิตพระไม่เคยคิดว่าจะต้องมาตอบคำถามเรื่องนี้เลย แต่ว่าก็ขออนุญาต
ช่วยหลวงพี่ด้วย
ขออนุญาตตอบแบบดีที่สุดเท่าที่จะนึกได้แล้วกันนะครับ คือด้านหนึ่งอ่ะต้องต้องดูที่เจตนาของคุณตุ๊กกี้อันแรกเลยเนาะว่าถ้าเกิดจิตคิดจะพยาบาทล้างแค้นเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยดีละ
อ๋อ
ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นเป็นอกุศลกรรมพูดง่ายๆนะครับการที่สองต้องดูว่าอาวุธที่ปล่อยมาชนิดไหนเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาวุธที่ปล่อยมามีอานุภาพทำลายคานประสาทคือจมูกเนี่ยอันนี้ก็น่าจะ
อ๋อ อืม
อ๋อ
รุนแรงสำหรับสุนัขครับ
หลวงพี่ธรรมก็พูดถูกนะชีวิตพระก็ไม่น่ามาตอบคำถามอะไรอย่างนี้ผมฟังผมก็รู้สึกจริงๆนะ
ตอบได้ตอบได้ตอบได้
อาจจะเป็นที่
ครับผม
ตอบได้
พึ่งให้โยมได้
นี่ล่ะครับเสน่ห์ของรายการหลวงพี่ช่วยด้วยที่พร้อมไขข้อข้องใจของญาติโยมทุกรูปแบบซึ่งช่วงหน้าคำถามก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยล่ะครับ
ตกปลาวันหนึ่งก็โอ้โหได้หลายตัว พอได้มาแล้วแจกให้กับคนอื่น อย่างนี้จะผิดศีลแล้วก็บาปหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
นี่อันนี้เหมือนมาปรึกษาแล้วก็เหมือนมามาอวดสักนิดว่าผมตกได้หลายตัวอะไรเงี้ยโชว์สักนิดนึงว่าเก่ง
อืม อันนี้อันนี้เล่าหรืออวด
ครับผม
หนูมากัดกินสายไฟบางทีทั้งหลังเป็นแสน ผมจะกำจัดเขาออกจากบ้านเลยโดยที่ที่ว่าเด็ดขาดแล้วบาปไหม
จริงๆพี่เท่งเขาเคยแก้ปัญหานี้ได้เลยนะเพราะว่าพี่เท่งเขาไม่ได้อยู่บ้าน
ครับ อ๋อเขาออก
อยู่นอกบ้านหนูก็ตามไปไม่ได้เขาปลอดภัยอยู่นานหลายวัน
อ๋อ อ๋อ
แวะ แวะ ต้องใช้คำว่าแวะ
ครับผม
ใครกำลัง
คำถามต่อไปครับลุงเท่งเถอเตอครับเชิญครับ
สวัสดีครับเท่งกระเทิงครับผม คำถามผมคือว่า ผมนี่นะคุยกับสัตว์ทุกชนิดได้รู้เรื่องนะ พูดเลยนะว่ารู้เรื่องนะแต่มีอยู่สัตว์ชนิดเดียวที่คุยไม่รู้เรื่อง และมาทำร้ายผมนั่นคือหนู มากัดกินสายไฟ ครั้งหนึ่งก็พังไปก็หมดหลายหมื่นอ่ะบางทีทั้งหลังเป็นแสน และเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเด็กก็เลยเอากามาดัก ผมตื่นขึ้นมาเจอโอ้โหน่าสงสารมากเลย ให้เด็กไปตลาดไปซื้อถุงมือมา ผมก็จับตัวหนูแล้วก็เช็ดกาวออกเอาไปปล่อย แล้วก็บอกว่า เฮ้ยอย่ามาอยู่อีกนะ ก็ยังกัดอยู่ทุกวันนี้ผมก็ซื้อกรงมาดักซื้อกรงมาดักพอดักเสร็จแล้ว มาอะไรายการก็ต้องเอากรงใส่ท้ายรถมา มาถึงกลางทางก็ปล่อยเขาเข้าป่า ถ้าอย่างนี้คือถ้าผมจะกำจัดเขาออกจากบ้านเลยโดยที่ที่ว่าเฮ้ยมันต้องเด็ดขาดแล้วคือมันต้องฆ่าอย่างเงี้ย บาปไหมถ้าหลวงพี่บอกว่าบาปหลวงพี่แนะนำเลยครับว่าทำยังไงไม่ไม่หนูเข้าบ้าน หรือถ้าหลวงพี่มีวิธีก็ผมขอนิมนต์หลวงพี่นะฮะมาช่วยปราบหนูที่บ้านหน่อยครับ
อ้าวท้านะท้านะ
นี่
อ้าวพร้อม
หลวงพี่ช่วย
ครับ
นะ
ด้วยจริงๆนะครับ
ครับ
เออหลวงพี่ช่วยด้วยตัวนี้จะให้ไปช่วยปราบหนูแล้ว
ครับผม ครับสำหรับคำถามจากพี่ไทยธนาวุฒินะฮะ
พี่เท่ง
<laughs> เหมือนพี่ไทยธนาวุฒิมาใส่แว่นใส่แมส
เอ้ยเดี๋ยวก็สายันมาสายันสัญญา
ครับผมหลวงพี่ครับทำยังไงดีครับหนูมากัดกินเราเสียทรัพย์สินโอ้เป็นหมื่นเป็นแสนครับหลวงพี่พาไปปล่อยก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังโดนอยู่จำเป็นต้องฆ่าอย่างเงี้ยบาปไหมครับหลวงพี่ครับ
อะไรโรงเรียนฝึกสุนัขเขาก็มี
ครับ
เอาไปสอนหมอบคอยอะไรต่างๆไม่สั่งให้กินอาหารก็ไม่กิน
ครับ
โรงเรียนของหนูก็มีอยู่แล้ว
ฮะ
แต่มันจะลำบากหน่อยเพราะว่ามันอยู่ไกลแสนไกล
ครับ เนี่ยหลวงพี่ก็ชอบฟังเพลงนี่บาปไหมหลวงพี่ <laughs> ก็บอกห้ามทำเพลง ครับ
หวังแต่เป็นเนน
อ๋อ
เออมันทะลุความจำมาถึงตอนเป็นพระนี่โยนไปตอนเป็นเนนซะนี่มีความเพียรอะไรโยนให้เนนก่อน
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เนนดื้อ
จริงๆชอบวิธีการของคุณเท่งนะก็คือพยายามทุกอย่างแล้วแต่สุดท้ายก็คือจนจนปัญญาแล้วไง
ครับ
ใช่ครับ
พี่เท่งเขาก็พยายามเอาไปปล่อยเอาไปอะไรดักๆยังไงเอาท้าด้วยเนี่ยถ้า
พยายามพยายามจะไม่ทำร้ายนะ
อันนี้อาจจะ
เกิดบอกตอบว่าไม่ผิดเนี่ยไปปราบให้ด้วย
ครับ อาจจะเอาเอาหลักคิดในเชิงพุทธศาสนามาจับครับเรื่องของอริยสัจสี่
โอ้โห
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์คือสภาพปัญหา
ครับ
สมุทัยคือสาเหตุ
ครับ
ถ้าปัญหาคือหนูหนูมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับแล้วนิโรธคือเป้าประสงค์เป้าหมายเราคือต้องการให้หนูไม่มีที่นี่ใช่ไหมเราค่อยมาดูวิธีการคือมรรคนะครับวิธีการคราวนี้ผมยกตัวอย่างชีวิตจริงแล้วกันนะครับแต่ก่อนที่กุฏิเคย จำวัดแล้วมีหนูมาแทะเท้าครับอาจารย์
ถึงขั้นนั้นเลย
<laughs> ต้องต้องไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเลยครับ
ไม่คิดว่าพี่จะสกปรกได้ขนาดนั้นนะพี่นภันเนี่ยถึงขั้นหนูมาแทะเท้าเลยนะ
คือจริงๆ <laughs> จริงๆเป็นความพยายามเมตตาอย่างที่คุณเท่งทำนั่นแหละครับ เราก็ดักดักไปปล่อย
นี่
ดักไปปล่อย
ครับ
สุดท้ายเราก็พบว่าจริงๆเป็นเพราะสภาพกุฏิเองที่มันมีหลืบมีช่องมีรูกุฏิไม้เก่าๆอะครับ
อืม
มันก็มี
ครับ
ช่องขึ้นมาได้ คราวนี้พอบูรณะกุฏิใหม่ แล้วก็จัดอุดรอยรั่วพวกนี้ก็ปัญหาเรื่องหนูก็ไม่มีอีกเลยครับ ฉะนั้นก็อาจจะต้องมาชวนคุณเท่งดูนอกจากปล่อยแล้วเนี่ยลองมาดูว่ามันมีสภาพอะไรที่ทำให้หนูมันไปทำรังอยู่ตรงไหนยังไง แล้วก็จัดการตรงนั้นดีไหม จะได้ระยะยาวมันจะได้แก้ไขปัญหานี้ได้
จริงๆพี่เท่งเขาเคยแก้ปัญหานี้ได้เลยนะเพราะว่าหนูมันที่หนูอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ครับ ครับ
มีปัญหามีช่วงหนึ่งที่พี่เท่งเขาไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย
อืม
พี่เท่งเขาไม่ได้อยู่บ้าน
อ๋อ เขาออก
อยู่นอกบ้านหนูก็ตามไปไม่ได้
อ๋อ
ก็ปลอดภัยอยู่นานหลายวัน
อืม
อ๋อ ลุงเท่งออกจากบ้านเพราะหนีหนูนี่เอง ผมเพิ่งรู้
ไม่เข็ดไม่หลาบ
อ๋อ
แวะ แวะ
ครับ
ต้องใช้คำว่าแวะ
ครับผม แล้วถ้าสมมุติผมอยากจะกำจัดหนูมาก ผมเลยซื้อแมวมา เพื่อให้แมวมาฆ่าหนูไงครับ
อืม
ผมบาปไหมครับ?
เข้าโครงการของรัฐบาลเลย
ง่ายครับ
คนละครึ่ง
อ๋อ
คนละครึ่งเพราะคุณเป็นคนคิด
อ
คุณเป็นคนื
ครับ
ม
ก่อการพูดง่ายๆ
ครับ
อุปกรณ์เครื่องมือของคุณคือหนู
ครับ
รับคนละครึ่ง
อ๋อ
โหลดแอปได้เลย
บาปทั้งคู่
อ๋อไม่ได้เลี้ยงแมวเพราะอยากเลี้ยงใช่ไหมเลี้ยงแมวเพื่อมาฆ่าหนู
ครับ เพื่อมาฆ่าหนู
โอ้
คนละครึ่งครับคนละครึ่งครับ
ครับ
อ๋อเจตนา
อ๋อ บาปทั้งคู่
เห็นด้วยไหมครับเห็นไหมครับ
เห็นด้วยกับพระอาจารย์ว่าน่าจะคนละครึ่ง
เนี่ย ในตาอาจารย์มันมันมันออร่ามาชัดเลยนะ
เพราะ
ครับ
ความกังวลอะไรออกมาเลยว่าผมต้องตอบอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ครับ
ไม่แต่มันมันเป็นวิธีของญาติโยมจริงว่าบางทีบางบาง
เออเออจริงๆมันมันอยู่เออแล้วมันจะบาปไหมอ่ะเออโยมสงสัยจริง
บาง เออบางบางคนอยากอยากทำอยากอย่างนั้นแล้วก็แต่ว่าบางทีมันมันก็มาเบียดเบียนเราไงเรา
ครับ
ครับ
อืม
พยายามเห็นอย่างที่คุณเท่งอ่ะที่บอกว่าอุตส่าห์เอาใส่รถมานะมาทำงานนะเพื่อมาหา
ครับ
อืม
ที่ว่าผ่านตรงป่าละเมาะตรงไหนอ่ะปล่อยมันเข้าไปมันก็ยังเหลืออยู่
ครับ
แต่วิธีการของอาจารย์น้ำพันธ์ก็ดีอย่างนึงคือถ้าเกิดว่างๆช่วงนี้โควิดถ้าเกิดงานบางบางๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะดู
ครับ
นะ
แล้วตรงที่ที่พี่เท่งปล่อยเนี่ยหน้าบ้านคุณปัญญาด้วยนะ
โอ้โฮ
เขารักกันดีอยู่นะ
อ่ะก็หาวิธีที่จะ เอ่อป้องกัน
ป้องกันแล้วครับ
อะไรอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็พยายามเบียดเบียนกันให้น้อยที่สุด
ครับผม
อืม
ครับ คำถามต่อไปครับ เจ้าของเพลงคำแพงครับผม มาอีกแล้วครับ พี่แซคชุมแพครับ เชิญครับ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับผมมีเรื่องที่อยากจะถามพระอาจารย์นะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับตอนสมัยผมที่อยู่บ้านนอกนะครับตอนสมัยเด็กๆเป็นกิจกรรมครับผมคือเป็นคนที่ชอบแบบ ตกปลาไปกับเพื่อนนะครับวันหนึ่งก็โอ้โหได้หลายตัวแล้วก็ได้หลายกิโลครับอาจารย์ครับผมแต่ว่าพอได้มาแล้วตกได้มาแล้วนะครับส่วนมากผมจะ ไม่ได้มาทำอาหารเองนะครับผมส่วนมากก็จะแจกให้กับคนอื่นนะครับผมส่วนตัวเล็กๆนะครับผมก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอย่างนี้จะผิดศีลแล้วก็บาปหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
อื
นี่อันนี้เหมือนมาปรึกษาแล้วก็เหมือนมามาอวดสักนิดว่าผมตกได้หลายตัวอะไรเงี้ยโชว์สักนิดนึงว่าตัวเล็ก
ม แล้วก็อันนี้เล่าหรืออวด
ครับผม
อวดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ปัญหานี้พาช่างงนจริงๆตกปลาก็น่าจะบาปแต่พอเอาไปแจกคนอื่นก็น่าจะได้บุญเดี๋ยวเรากลับมาให้หลวงพี่ช่วยด้วยกันช่วงหน้าครับ
ครับคำถามต่อไปครับเจ้าของเพลงคำแพงครับผม มาอีกแล้วครับพี่แซคจุมแพครับเชิญครับ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับผมมีเรื่องที่อยากจะถามพระอาจารย์นะครับผมคือเป็นคนที่ชอบแบบ ตกปลาไปกับเพื่อนนะครับวันหนึ่งก็โอ้โหได้หลายตัวแล้วก็ได้หลายกิโลครับอาจารย์ครับผมแต่ว่าพอได้มาแล้วตกได้มาแล้วนะครับส่วนมากผมจะ ไม่ได้มาทำอาหารเองนะครับผมส่วนมากก็จะแจกให้กับคนอื่นนะครับผมส่วนตัวเล็กๆนะครับผมก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอย่างนี้จะผิดศีลแล้วก็บาปหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
นี่อันนี้เหมือนมาปรึกษาแล้วก็เหมือนมามาอวดสักนิดว่าผมตกได้หลายตัวอะไรเงี้ยโชว์สักนิดนึงว่าตัวเล็ก
อันนี้เล่าหรืออวด
ครับผม
วันหนึ่งก็โอ้โหได้หลายตัวแล้วก็ได้หลายกิโลครับอาจารย์ครับผม
ครับหลวงพี่ครับ
ฮะ
ตกมาได้ไม่ไม่กินเองนะครับแจกจ่ายชาวบ้านอะไรเงี้ยครับผมตัวเล็กก็ปล่อยคืนธรรมชาติไปอย่างนี้บาปไหมครับหลวงพี่ครับ
การแบ่งปันนี้ได้บุญนะตัวเล็กเอาไปปล่อยอีกโถพระคุณเข้าโครงการเลยโหลดแอปมาเลย
ยังไงฮะ
คนละครึ่งคนละครึ่ง
คือ
โอ้ตกมาได้แล้วนะไม่กินเองนะให้คนอื่นกินนะ
อ๋อ
ครับ
รู้สึกว่าเอ๊ะโยนให้คนอื่นบาปไปแล้ว
ครับผม
ครับ
<laughs> ตัวเล็กปล่อยอันนี้ได้บุญอยู่แล้ว
ครับ
นี่บาปครึ่งบุญครึ่งอยู่แล้วอาจารย์
ครับก็คือคือในพุทธศาสนาเราก็จะแยกบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปอยู่แล้วครับแล้วก็มันมีเรื่องของความเป็นสาเหตุด้วยคือด้านหนึ่งต้องบอกว่า
อืม
เอ่อแม้เราจะไม่ได้เป็นคนฆ่าแต่การที่เราตกมาแล้วไปให้เขาอ่ะมันก็คือทำให้ปลาตัวนั้นถูกฆ่าอยู่ไกลๆฉะนั้นในความมีน้ำใจของเราอ่ะใช่แต่ปลาตัวนั้นก็จะสูญเสียอิสรภาพและชีวิตไปฉะนั้นก็ก็อาจจะต้องใส่ใจมุมนี้ด้วยจะคิดในทำนองว่าเอ๊ะเราไม่ได้ฆ่าแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เอาให้เขาเนี่ยมันไม่ถูกฆ่าแน่ๆฉันก็ก็ก็ต้องใส่ใจทั้งสองมุมครับก็คือคงคงพูดยากเพราะว่าตอนนั้นน่ะเจตนาตัวคุณแซกเองอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะให้มันตาย
อืม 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 อืม
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากพอไปอย่างนั้นก็เรียบร้อยมันก็น่าจะไปเป็นแกงเทโพเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ต้องพิจารณาเหมือนกัน
อืม มีระบุด้วยเก่งเทโพ
<laughs> ครับ นั่นก็อยู่อยู่ที่เจตนาแล้วก็ต้องคิดถึงภาพรวมของทั้งหมดครับแล้วก็ส่วนปล่อย
อ่ะ
อันนั้นก็เป็นข้อดีไปแต่ว่าข้อไม่ดีก็คือเราอยู่ดีจะเอา เอาขอเอาเบ็ดไปเกี่ยวปากมันทำไม
อื ม
<laughs> ให้แล้วลองนึกภาพเราว่ามีคนมาเย็บปากเราเล่นๆแล้วก็พอมันฉีกก็เย็บคืนให้มันมันเป็นสภาพที่ค่อนข้าง
ครับ
น่าน่าเจ็บปวดครับ
ครับ
ครับสรุปว่าบาปไหมครับหลวงพี่
บาปฮะ
แต่การแจกจ่ายเป็นบุญเนาะ
เศร้าเห็ดเศร้าเห็ดไปลองเพลงดีกว่า
ครับคำถามต่อไปครับจากแม่สุอีกแล้วครับผม
เอ้า
แม่สุนารีราชสีมาเชิญครับ
พี่คะกราบเรียนถามนะคะ ถ้าเราเป็นคนใจร้อนเนี่ย มันมีวิธีไหนบ้างคะที่ช่วยดับให้ใจเราเย็นลง
ครับหลวงพี่ เป็นคนใจร้อนครับแล้วก็อยากจะใจเย็นลงอย่างนี้ต้องทำยังไงครับหลวงพี่ครับ
เอาแผ่เมตตาบ่อยๆในทางพุทธศาสนาสัพเพสัตตาสับแขนสับขา
อ้าว ครับ
บางคนจะเพี้ยนจะแตกไป
ครับ
ก็ต้องพยายามเจริญเมตตานะมันจริงๆก็เป็นเป็นคนใจร้อนนะก็จะดุเร็วอะไรเร็วปิดหูปิดตาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งบางทีมันก็จะเหนื่อยเราความดันนะเคยใจร้อนเนี่ยเคยฉุนให้ให้หลาน
ครับ
บ่นเลยบ่นบ่นบ่นลงจากรถไปต้องไปร้านทำฟันวัดความดัน
ครับ
ความดันสูง
โอ้โห
<laughs> สูงมากเลยสูงเห็นเห็นเลยฮะ
ครับ
มันมันมีพิษภัยของของความโกรธเยอะมากการที่พูดขาดสตินะการเสียน้ำจิตน้ำใจการเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง มากมายนะผลเสียบางทีถึงขั้นชีวิตก็มีครับรถปาดหน้ากันพอใจร้อนอะไรเงี้ย
ครับผม
เนี่ยถ้าพอใจเย็นได้ไหมขนาดบางทีซักเข้าไปนะ
ครับ
ลดราคาตั้งสามสิบห้าล้านนะ
ครับ
ขูดเฉพาะทำสีอย่างเดียวนี่ห้าหมื่นแล้ว
โอ้โห
พอมาเจรจามาคุยมาขอโทษมาอะไรเออ ใจดีนะเนี่ยพอความใจเย็นไหมภาพลักษณ์ออกมามันก็นี่พอใจร้อนปุ๊บเฮ้ยรถนะ
ครับ ครับ
กราบรถนะอะไรมันจะมีข่าวคราวมากมาย
ครับ ครับผม
เสียงานเสียการเสียชื่อเสียงไปเลยก็เยอะแยะมากมายแล้วบางทีมันย้อนกลับคืนมาไม่ได้เราเรามองเห็นความเสียหายหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ ครับ
ชื่อเสียงเงินทองอนาคตอะไรต่างๆเรามองเห็นตรงนั้นแล้วก็เออ ใจเย็นดีกว่าที่เขาบอกใจร่มๆอะไรอย่างเงี้ยครับหรือมีหลักการอย่างอื่นไหมครับพระอาจารย์ดร
ครับ ครับผม
ก็
สมพงศ์ครับ
เคยอ่านประวัติของสมเด็จโตท่านท่านจะไปฉันเพล
ครับ
จีวรตากเสร็จแล้วก็ถึงเวลาฉันเพลโยมมารับท่านก็สุดท้ายท่านบอกไม่ไปนิมนต์ท่านอื่นได้ไหม
อ๋อ
อ๋อทำไมไม่อ่ะจีวรอาตมาไม่มี
ครับ
ครับ
พอตากไว้แมวอ่ารู้สึกแมวหรือหมานอนทับอยู่
เป็นหมาครับ
ท่านท่านก็ไล่แมวหมาไปสิหลวงพ่อโตก็บอกว่าเอาถ้าเกิดเป็นโยมนอนอยู่มีคนมาไล่ล่ะ
อืม
เนี่ยท่านท่านมองความเมตตาแม้กระทั่งสัตว์นะ
ครับ
บางอย่างมันสามารถหลีกเลี่ยงได้ไงฉันเพลเนี่ยพระพระรูปอื่นๆก็เป็นเนื้อนาบุญได้
ครับ ครับ
ความหมายไม่ต้องเจาะจงหาท่านหรอกคุณสุนารีก็เช่นเดียวกันเรามีวิธีการอื่นที่เราจะหลีกเลี่ยงในการไม่ใจร้อนมองตรงนี้ก็แล้วกันนะ
อาจารย์ครับทางพุทธศาสนาเราครับทำให้ใจเย็นต้องใช้วิธีไหนบ้างครับ
ครับในแง่เคล็ดลับแบบที่ใช้งานได้เร็วๆเลยก็คือ พุทธศาสนาเนี่ยถือเรื่องไตรสิกขาครับการฝึกษาหรือฝึกฝนสามด้าน
อืม ครับ
อันแรกเลยศีลควบคุมกายวาจาควบคุมอันนี้ให้ได้ก่อนเรื่องใจร้อนว่ากันอีกทีอย่างน้อยอย่าให้ผลของการใจร้อนออกมาทางกายและวาจาอันที่สองสมาธิความตั้งมั่นของใจ
ครับ
ก็มาเจริญเมตตาลองคิดว่าเขาอาจจะมีสาเหตุที่เขาเป็นอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้
ครับ
พยายามทำใจร่มๆให้ใจมันสงบได้เร็วและสุดท้ายด้านปัญญาความรู้ความเข้าใจครับให้มองว่าไอ้ที่คนนั้นเขาทำอย่างนั้นน่ะ
ครับ
มันเป็นเพราะอะไรอันนี้ก็คือสามด้านที่อาจจะเป็นเคล็ดลับในการฝึกและตัวเราเองก็พิจารณาด้วยปัญญาให้เห็นโทษว่าถ้าเราใจร้อนไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเช่น
ครับ
ทรุดโทรมในแง่ของราศีไม่เปล่งปลั่งใบหน้าเหี่ยวกอดไวอะไรนี้เป็นต้นแล้วพระเจ้าตรัสโกธังคตวาสุขังเสติฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุขจ้ะ
ครับ
ผมเป็นคนมาด่าเราชี้ไปอย่างเงี้ย
ครับ
หน้าหมาเงี้ย
ครับ
เนี่ยชี้ไปเขาชี้ไปกี่นิ้วชี้ไปกี่นิ้ว
หนึ่งนิ้วครับ
หนึ่งนิ้วก็หมาเดียวแล้วชี้เข้าหาตัวเองกี่นิ้ว
สี่ครับ
เออสามสี่นิ้วเลย
ครับ
สามหมาเลยนั่นแหละ
ครับ
ด่าเราหน้าหมาหมาเดียวเอง
ครับ
ตัวเองเนี่ยสามหมาเลย
ครับผม
เสียหายเลยเสียหมาเลยเห็นไหมฮะฉะนั้นแล้ว
ครับ
เราก็อย่าไปโกรธตอบอย่าไปอะไรดีกว่าเขาบอกคนโกรธคือคนที่อดทนไม่มากพอ
ครับ ครับ
ถ้าเราจะต้องฆ่าอะไรสักอย่างนะคุณสุนารีและทุกท่านนะฆ่าความโกรธความใจร้อนความที่เราไม่ยับยั้งชั่งใจอันนี้ดีที่สุดเลยแล้วมาปลูกความรักความเมตตาการช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้อภัยกันขอโทษให้อภัยเนี่ยสำคัญมากที่สุดเลยถ้าเรารู้จักขอโทษให้อภัยรับรองว่าเราก็จะใจเย็นลงอย่างแน่นอนเจริญพร
ครับผม สาธุครับผมและยุงในข้อแรกบาปไหมครับ <laughs> อันนี้ผมหยอกเลยครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครับต้องกราบขอบพระคุณครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองหลวงพี่ณพันธ์นะครับ แล้วกลับมาพบใหม่นะครับในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยทุกวันเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมงทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม สวัสดีครับ
เจริญพร
หลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่กับเรื่องปากท้องของพระ
สั่ง Delivery หมูกระทะไปให้หลวงพี่เนี่ยสามารถที่จะทำกินกันเองได้ไหมครับ
อุ่นได้แต่ห้ามปรุงสุกด้วยตัวเอง
อ๋อคือแต่ถ้ามันร้อนจนเดือดไงไม่อุ่นไงได้ไหมครับ
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ปากท้องของชาวบ้าน
ถ้าเราเห็นคนจนไม่มีจะกินแล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายเราไปปล้นคนรวย เอามาให้คนจนเนี่ยเราจะบาปหรือเราจะได้บุญครับ
และปากท้องของชายคนนี้
การเล่นไพ่ในงานศพเนี่ยมีความผิดไหมครับ
คนเหล่านี้อยู่ทำให้เจ้าภาพเขาโศกเศร้าน้อยลงแต่ถ้าเกิดพวกที่เอาเงินจริงๆต้องการได้จริงๆอันนี้ก็การพนันอย่างเต็มรูปแบบแหละ
และถ้าครบกำหนดจะต้องไปเผาเนี่ยขอต่ออีกสามวันได้ไหมครับ
ขยี้คำถามด้วย ผมว่านะพี่คิงต้องเป็นเจ้ามือแน่ๆคนที่ถามเนี่ยพี่คิงเนี่ยเจ้ามือแน่นอน
สัปดาห์หน้าห้ามพลาด และสุดท้ายนี้ญาติโยมท่านใดมีคำถามคาใจอยากให้หลวงพี่ช่วยคลายข้อสงสัยก็ส่งคลิปกันเข้ามาในแฟนเพจหลวงพี่ช่วยด้วยกันได้เลยนะครับ